ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับน้องคลิปนี้ก็พิเศษกว่าทุกคลิปเลยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าคลิปนี้พี่จะเปิดให้คอมเมนต์นะครับน้องให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับเนาะแล้วก็พร้อมเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงอยากได้เพชรจากพี่ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็พี่จะมาเลือกหนึ่งคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะก็คือเป็นคลิปวันพรุ่งนี้นะครับก็คือคลิปนี้พี่เปิดให้คอมเมนต์ก่อนนะครับเนาะแล้วก็ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆพี่จะมาเลือกหนึ่งคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับเนาะที่จริงก็เลือกวันนี้แล้วนะครับน้องๆแล้วก็พี่จะลงคลิปวันพรุ่งนี้นะครับเนาะว่าคนไหนจะเป็นคนโชคดีนั่นเองนะครับน้องๆเออคลิปนี้พี่เปิดในคอมเมนต์แล้วก็วันนี้พี่ก็จะเลือกเลยนะครับเนาะว่าน้องคนไหนหรือว่าคนไหนที่เป็นแบบว่าคนโชคดีนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ขอมานะครับเนาะอยากให้พี่สุ่มคอมเมนต์หรือว่าอยากให้พี่สุ่ม ไอ ดี แจกนั่นเองนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสุ่มแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับที่พี่ติดต่อหาได้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะเหตุผลอะไรถึงอยากได้เพชรจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันไหนโดนใจพี่นะครับก็รับไปเลย หนึ่งพัน เพชรนะครับน้องๆก็รับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับเนาะสอนรับไอวอลฟรีๆนะครับน้องๆแล้วก็ของฟรีนะครับเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับสายฟรีนะครับถ้า on เกมวันนี้นะครับพี่บอกเลยคุ้มจัดๆเลยนะครับน้องๆเพราะว่าของฟรีวันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็สายฟรีนะครับเนาะจากไก่เป็นเทพแน่นอนนะครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะมาอยู่กิจกรรมตัวแรกเลยนะครับน้องๆพี่ขอเข้ากิจกรรมเลยแล้วกันนะครับเนาะมาอยู่กิจกรรมตัวแรกของเราวันนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะถ้าน้องๆอยากได้เสื้อเท่ๆแบบนี้นะครับน้องๆก็เป็นเสื้อแบบว่านักแข่งเกมแบบนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับให้น้องๆลงไปเล่นนะครับในโหมดอะไรก็ได้นะครับให้ครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะกับเสื้อตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นเสื้อ e-sport แบบนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นเสื้อแบบว่า creator นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับของฟรียังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับน้องๆก็คือของฟรีอันแรกของวันนี้นะครับก็เป็นเสื้อตัวนี้แล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าน้องๆนะครับลงไปเล่นในเกมนะครับในโหมดอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นโหมดสี่ versus สี่หรือว่าโหมดจัดอันดับนะครับเนาะก็ได้ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆก็ถ้าครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับก็รับไปเลยนะครับเนาะเสื้อตัวนี้นะครับน้องๆรับกันได้ทุกคนรับกันได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะเสื้อฟรีๆเสื้อเท่ๆแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับกิจกรรมที่สองนะครับน้องๆก็คือโทเค็น F ตัวนี้นะครับน้องๆก็แบบว่าโทเค็นกา F ตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับได้สามจุดแล้วนะครับน้องๆก็คือจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับเนาะที่เราสามารถรับได้สามอันนะครับน้องๆก็คือเข้ามาเล่นให้ครบนะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะแล้วก็ล็อกอินเข้ามาเราก็ได้เลยนะครับน้องๆเออแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือลงไปเล่นในเกมเหมือนกันนะครับเนาะแต่เป็นจุดพิเศษนะครับน้องๆก็คือจุดนี้นะครับก็เพิ่งเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือ เราสามารถรับจากจุดนี้ได้เก้าอันนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จุดที่สามนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะจุดที่สามนะครับหาได้เยอะๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็วันหนึ่งนะครับสามารถหาได้เป็นร้อยๆอันเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือสองจุดที่ผ่านมานะครับน้องๆก็คือเราได้สิบกว่าอันแล้วนะครับเนาะเราก็เราสามารถมาแลกของตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็จุดสุดท้ายนะครับเนาะก็เป็นจุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือวันหนึ่งนะครับเราสามารถหาได้ยี่สิบสี่อันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็ต้องการโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับน้องๆสามารถไปแลกซุดได้นะครับไปแลก ice wall ได้นั่นเองนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับถ้ามีโทเค็นตัวนี้เยอะๆนะครับน้องๆก็คือรับทั้งหมดเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับว่าแลกตรงไหนอะไรยังไงนะครับน้องๆแต่ก่อนอื่นนะครับเนาะให้ทุกคนนะครับลงไปเก็บโทเค็นตามนี้ก่อนนะครับน้องๆก็คือมันจะมีภารกิจให้ทำนะครับเนาะเราก็เราต้องลงไปเก็บโทเค็นนั่นเองนะครับน้องๆเออก็คือแบบว่าลงไปทำภารกิจแล้วก็มารับโทเค็นตรงนี้นะครับเนาะก็เป็นโทเค็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นโทเค็นตรา F แบบนี้เลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีโทเค็นตัวนี้เยอะๆนะครับน้องๆก็คือเป็นผลดีมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าในอนาคตนะครับน้องๆหรือว่าวันนี้นะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะจะมีของอัปเดตเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่ต้องใช้โทเค็นตัวนี้นะครับแลกอย่างเดียวเลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีเยอะๆนะครับก็โคตรเป็นผลดีเลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะแล้วก็สายฟรีนะครับก็ยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าหลายๆคนเล่นกิจกรรมไม่เป็นนั่นเองนะครับเนาะเพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเป็นเด็กใหม่ที่แบบว่าสมัคร ไอ ดี เข้ามานะครับเนาะส่วนคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรู้ก็แบบว่ารู้ไปก็สอนเพื่อนๆด้วยนะครับเนาะว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับเนาะก็ไปบอกเพื่อนๆต่อด้วยนะครับว่ารับของฟรีอย่างนี้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่สอนคนที่แบบว่ายังไม่รู้ก่อนนะครับน้องๆเพื่อแบบว่าหลายๆคนเข้ามานะครับเนาะอยากได้แบบว่าของฟรีๆอยากได้ของแรๆนะครับแบบว่าถามเพื่อนๆเพื่อนก็ไม่บอกนั่นเองนะครับเนาะวันนี้พี่ก็มาสอนแล้วนะครับน้องๆก็คือสามารถลงไปทำภารกิจได้นะครับเนาะตาม map นะครับน้องๆเราก็มาเก็บโทเค็นตรงนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือพิเศษมากๆเลยนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับสามารถแลก ice wall ได้แล้วนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็น ice wall สีเขียวแบบนี้นะครับน้องๆก็คือเป็น ice wall สีดำนะครับน้องๆแต่มาย้อมขายนะครับน้องๆเออไม่ใช่ย้อมขายนะครับน้องๆก็คือมาแจกฟรีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เป็น ice wall ลายไทยด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือเรายังจะได้ผ้าปิดปากตัวนี้ด้วยนะครับเนาะขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับเนาะเอามาแจกฟรีๆนะครับรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะกับผ้าปิดปากตัวนี้นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ผ้าปิดปากตัวนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะผ้าปิดปากตัวนี้นะครับถ้าขายในร้านค้านะครับน้องๆก็แพงมากๆเลยนะครับเนาะก็ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าพลาดจากกิจกรรมตัวนี้ไปนะครับน้องๆก็คือพลาดไปเลยนั่นเองนะครับเนาะจะไม่มีเอากลับมาขายอีกแล้วนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้ไม่ใช่เอากลับมาขายนะครับน้องๆก็คือจะไม่มีเอากลับมาให้แลกแบบนี้อีกแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็รีบคว้าไว้กิจกรรมตัวนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้พี่จะมาสอนรับ ice wall นะครับน้องๆก็เป็น ice wall ตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็น ice wall สีเขียวตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือ สามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะกับ ice wall ตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นลายไทยด้วยนะครับน้องๆเออก็เท่มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ลงไปทำภารกิจนะครับน้องๆเราก็เก็บโทเค็นมาแลกได้เลยนะครับไซส์เพียง ยี่สิบห้า โทเค็นเท่านั้นนะครับน้องๆก็วันเดียวก็ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ ice wall ตัวนี้นะครับก็ลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะทำ damage ให้ครบนะครับน้องๆเราก็ลงไปเล่นในเกมให้ครบนะครับเนาะเราก็สังหารศัตรูให้ได้นะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับก็รับ ice wall ไปแล้วนะครับเนาะทำภารกิจง่ายๆนะครับน้องๆเราก็รับ ice wall ง่ายๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ ice wall ยังไม่มี skin ice wall นะครับเนาะก็คือกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้มี ice wall แจกฟรีๆนะครับเนาะเราก็สามารถรับได้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเนาะก็สามารถรับ ice wall ได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเนาะกิจกรรมสายฟรียังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับเนาะแต่โทเค็นไม่มีนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะโทเค็นแม็กลาเรนตัวนี้นะครับน้องๆก็คือได้คูณสองนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าหาโทเค็นยากนั่นเองนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นโทเค็นคูณสองนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็พี่ได้สามอันมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่แลกกล่องปืนให้ดูเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับกล่องปืนนะครับเนาะก็คือมีสิทธิ์ลุ้นถาวรด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ปืนถาวรนั่นเองนะครับเนาะเราก็อัปเดตเข้ามาพร้อมตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็น skin รถนะครับน้องๆก็เป็น skin รถแม็กลาเรนของบิ๊กฟูดนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีบิ๊กฟูดนะครับน้องๆหรือว่าอยากขี่บิ๊กฟูดนะครับเนาะแต่ไม่มี skin นะครับกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะ skin บิ๊กฟูดตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะ rare ในอนาคตนะครับจะไม่มีขายแน่นอนนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าพลาดจากกิจกรรมตัวนี้ไปนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับถ้าพลาดไปแล้วนะครับน้องๆก็ถือว่าจะพลาดไปเลยนั่นเองนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็น skin รถบิ๊กฟูดแม็กลาเรนนั่นเองนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่อยากพลาดนะครับก็รีบลงไปเก็บโทเค็นแล้วก็มาแลกได้เลยนะครับเนาะกับ skin รถบิ๊กฟูดตัวนี้นะครับน้องๆเออก็รับฟรีๆรับยกเซิร์ฟนะครับเนาะรับได้ทุกคนด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆนะครับเติมยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับน้องๆก็แบบว่าไม่แพงมากนะครับน้องๆก็คือยี่สิบบาทนะครับเนาะขอแม่ก็ได้นะครับน้องๆขอพ่อก็ได้นะครับเนาะแค่ยี่สิบบาทนะครับไปเติมบัตร Garena แล้วก็มารับตัวละครตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ก็ได้เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแต่คลิปหน้านะครับเนาะคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มารีวิวแล้วกันนะครับเนาะว่ามันดีหรือว่ามันมีข้อเสียยังไงข้อดียังไงนั่นเองนะครับเนาะวันนี้พี่ขอรับไปก่อนแล้วกันนะครับน้องๆเออพี่ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็ได้ข่าวมาว่ามันซุปตัวเองได้นะครับเนาะแล้วก็ไปดูเลยนะครับน้องๆก็คือมันจะมีข้อดีหรือว่าข้อเสียยังไงนั่นเองนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่รีวิวแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แจกของแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับคลิปของพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะคลิปนี้สำคัญมากๆเลยนะครับน้องๆก็คือเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี หรือว่าชื่อเฟซตัวเองนะครับคนละหนึ่งทีละกันนะครับน้องๆให้พี่ติดต่อหาได้นะครับเนาะเพราะว่าพี่จะแจกเพชรให้นั่นเองนะครับพี่จะมีแบบว่าการสุ่มคอมเมนต์แจกหรือว่าสุ่ม ไอ ดี แจกนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืม ยู ไอ ดี กับชื่อเฟซตัวเองนะครับน้องๆแล้วก็ พร้อมเหตุผลนะครับเนาะว่าทำไมถึงอยากได้เพชรจากพี่นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่าลืมกันด้วยนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับเนาะก็คือได้รับเพชรจากพี่นะครับ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับน้องๆเออก็ถือว่าหลายๆคนก็คงอยากได้นะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นตอนเจ็ดโมงเช้านั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย